สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็พามาชมคานิกรุ่น tp9 SFX mete นะครับ เป็นคานิกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เป็นขนาด full size นะครับ ตัวนี้มีความยาวลำกล้องอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด นะครับ โดยประมาณนะครับ น้ำหนักของตัวปืนเนี่ยก็อยู่ราวๆประมาณ แปดร้อย ปลายๆนะครับ หน้าตาเนี่ยก็จะเหมือนตัว SFX นะครับ แต่ว่าลำกล้องตัวนี้จะยาวกว่าประมาณ ศูนย์จุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ที่ด้านบนสไลด์เนี่ยก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ กระบอกแรกเนี่ยเป็นตัว SFX mete นะครับ กระบอกที่สองเนี่ยเป็นตัว SFX นะครับ ปืนรุ่น SFX mete เนี่ยศูนย์ปืนจะเป็นแบบ ทรี dot นะครับ แล้วก็มีบอกลูกอยู่ในรังเพลิงนะครับ เป็น loading chamber นะครับ คุณสมบัติส่วนอื่นเนี่ยก็จะเหมือนตัว SFX นะครับ มีราง Picatinny นะครับ ปุ่มปลดแม็กเนี่ยสามารถย้ายข้างได้นะครับ คันค้างสไลด์เนี่ยให้มาทั้งสองด้านนะครับ ส่วนตัว Red Dot ที่ติดกับรุ่นนี้นะครับ จะใช้ Micro Red Dot หรือตัว Red Dot ตัวเล็กนะครับ อย่างเช่นตัว Shield นะครับ หรือมีคานิก เอ็ม โอ หนึ่ง นะครับ ปืนรุ่นนี้มีทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับ กระบอกนี้ก็เป็นสีดำนะครับ ทุกกระบอกเนี่ยไกของปืนเนี่ยก็จะให้มาเป็นลิ้นสีแดงนะครับ ก็จะไม่เหมือนกับตัว SFX นะครับ ซึ่งในบางสีเนี่ยจะให้มาเป็นลิ้นสีดำนะครับ กระบอกต่อมาก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ที่ตัวปืนเนี่ยก็จะมีบ่อแม็กติดมาให้เลยนะครับ เป็นออปชั่นแถมมากับในกล่องเลยนะครับ หน้าตาเหมือนกับตัว SFX มากนะครับ แต่ว่าต่างกันที่ลำกล้องแล้วก็ตัว Red Dot ที่ใช้นะครับ แล้วก็ศูนย์ปืนนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกล่องนะครับว่าปืนรุ่นนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับ ก็จะมีปุ่มปลดแม็กนะครับ ที่ให้มาอีกสองไซส์นะครับ แล้วก็ตัวประแจนะครับสำหรับขันตัวครอบปลายเกลียวนะครับ แถมซองพกนอกมาให้ด้วยนะครับ เป็นซองแบบปลดนิ้วชี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเพลทนะครับสำหรับติด Red Dot นะครับ ตัว Back Step เนี่ยก็จะให้เพิ่มมาอีกหนึ่งไซส์นะครับ แล้วก็ส่วนบอลแม็กเนี่ยจะติดมากับตัวปืนเลย แม็กที่ให้มาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมีสามแม็กด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นแม็กสิบแปดนัด แล้วก็สิบแปดบวกสองนัดนะครับ ไม่รวมอยู่ในรังเพลิงนะครับ แล้วก็มีตัว speed loader นะครับ ปลดสไลด์ซ้ายขวานะครับทำงานได้ดีนะครับ เหมือนกับตัว SFX เลย แล้วก็ปุ่มปลดแม็กเนี่ยที่อยู่กับตัวปืนเนี่ยน่าจะเป็นตัวไซส์กลางนะครับ น้ำหนักของไกปืนรุ่นนี้นะครับ ก็อยู่ที่ราวๆประมาณ สี่จุดห้า ปอนด์นะครับ เป็นปืนที่รีเซ็ตไกได้สั้นนะครับ ทำให้เรา สามารถ ใช้งานตัวปืนเนี่ย ยิงต่อเนื่องได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการถอดประกอบของปืนรุ่นนี้นะครับ ก็ถอดง่ายๆนะครับ กดไปที่คันล็อกสไลด์ทั้งสองด้านนะครับ หรือดึงลงก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ว่าก่อนจะถอดเนี่ยต้องลั่นไกทิ้งก่อนนะครับ ดูให้แน่ใจว่าปืนไม่มีกระสุนบรรจุอยู่นะครับ ปืนรุ่น tp9 SFx mete นะครับ มีอยู่ในสวัสดิการกรมการปกครองนะครับ ส่วนคะแนนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น กลางๆนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสีของตัวปืนด้วยนะครับ ยังไงก็ลองสอบถามทางร้านปืนเทพกรดูนะครับ เผื่อจะมีอะไรพิเศษเพิ่มเติมนะครับ สำหรับวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ